หนึ่งชีวิตมีค่า อาสาร่วมด้วยช่วยกัน ลงพื้นที่นำสุนัขบาดเจ็บ ส่งถึงมือหมอจนอาการปลอดภัย หลังมีประชาชนผู้ใจบุญ โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ขอความช่วยเหลือสุนัขบาดเจ็บหนัก อาสาร่วมด้วย 191 ร่วมด้วย 220 ร่วมด้วย 886 ร่วมด้วย 016 และกู้ภัยหมาแมวทีม A จึงเดินทางไปยังแฟลตเอื้ออาทรวัดศรีวารีน้อย ซอยวัดศรีวารีน้อย จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นพิกัดที่อยู่ ทราบข้อมูลว่าสุนัขชื่อเจ้าแดง อาศัยอยู่บริเวณแฟลต โดยสภาพที่เห็นคือเจ้าแดงมีอาการเสื่องซึม แผลบวม และมีเลือดออกมาก ได้คุณยายในพื้นที่ ซึ่งเป็นผู้พบเห็น คอยดูแลให้ข้าวให้น้ำ
อยู่ชั้นสองอ่ะ แล้วมันคานลงมามาอยู่ชั้นนี่ เลือดอาบเต็มอ่ะเอาลงมามาล้างอยู่ตรงนี้แล้วก็เอามานอนอยู่นี่
กำลัง ครับ
มานอนให้เปิดพัดลมให้เอาข้าวเอาอะไรให้กินมันไม่กินอะไรมีแต่อ้วกออกมา
แต่พี่คนที่จะรับเป็นเจ้าของเคสเมื่อกี้นี้โทรหาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
ล้างเพิ่งล้างเสร็จเนี่ย
เมื่อดูจากอาการแล้ว ทางทีมอาสาเห็นว่าเจ้าแดงเริ่มอ่อนแรงและเสียเลือดมาก จึงรีบนำส่งโรงพยาบาลสัตว์ สมาคมพิทักษ์สัตว์ไทย ได้รับการดูแลจนปลอดภัย ต้องขอขอบคุณประชาชนผู้ใจบุญ รวมถึงอาสาร่วมด้วยช่วยกัน กู้ภัยหมาแมวทีม A และโรงพยาบาลสัตว์สมาคมพิทักษ์สัตว์ไทย ที่ร่วมภารกิจช่วยเหลือในครั้งนี้
ผมส่วนตัวเลย ผมออกเอง ก็วันนี้นะครับเราได้มาช่วยเหลือสัตว์ เป็นสุนัขที่โดนทำร้ายนะครับ โดยมีการประสานผ่านทาง Facebook พวกเราก็ดำเนินการประชาสัมพันธ์ในทีม หาคนที่สะดวกมาส่งที่สมาคมพิทักษ์สัตว์ไทย เบื้องต้นอาการน้องหมามีแผลแตกนะครับ เสียเลือดมาก แต่ตอนนี้มาถึงโรงพยาบาลแล้วรู้สึกว่าโดนได้น้ำได้อะไรไปได้การปฐมพยาบาลก็ดีขึ้นตอนนี้ก็ถึงมือหมอเรียบร้อยแล้วฮะ
หลายครั้งที่สุนัขบาดเจ็บถูกปล่อยทิ้งไว้จนตาย หวังว่าเหตุการณ์นี้จะช่วยกระตุ้นเตือน ให้ทุกคนหันมาให้ความสำคัญกับทุกชีวิต ซึ่งศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน พร้อมเป็นสื่อกลางรับเรื่อง และส่งต่อหน่วยงานเข้าช่วยเหลือ โดยแจ้งได้ที่สายด่วน 1677 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง